สวัสดีจ้า นี่เป็นบรรยากาศการปิ้งย่างปลาเกล็ดงานะคะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศการปิ้งย่างปลาเกล็ดงานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้จ้า ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นปลาปิ้งย่างที่ย่างไปแล้วหนึ่งหนึ่งไม้ปิ้งนะคะ ตอนนี้เป็นไม้ปิ้งที่สองค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อปลาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยงามนะคะ มานะคะ มาไปทานปลาปิ้งย่างเกล็ดงาด้วยกันจ้า มานะคะ มาไปทานปลาปิ้งย่างปลาเกล็ดงาด้วยกันนะคะ หอมกลิ่นใบตองค่ะ หอมกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงดงามค่ะ มาแล้วนะคะปลาปิ้งย่างเกล็ดงาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มานะคะ มาไปทานปลาปิ้งย่างเกล็ดงาด้วยกันค่ะ มาไปอร่อยอร่อยแซ่บๆด้วยกันนะคะ